ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอ่าสุดใจพารวยนะครับเนาะ ครับ งวดวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบหกตุลาคมหกหกนะครับลาวพัฒนาออก หนึ่งสี่เก้า สองสี่แปด ครับส่วนเลขล่างก็ออกเก้าสองนะครับเนาะ ครับของสุดใจพารวยโอ้งวดที่ผ่านมานะครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ สุดใจพารวยบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ดเน้นที่เจ็ด เจ็ดกับโบมาเนาะครับเนาะแต่ว่าสองมาแต่สองนะครับ มีสองห้าสองหกสองเจ็ด ครับเลขผัดออกเก้าสอง เนาะครับเนาะ ครับก็ธรรมดาเนาะ เอฟ ซี เนาะมีเขามีหลุดนะครับ ก็บ่ว่าครูบาอาจารย์ใด นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งมาเป็นแนวทางนำกันนะครับ งวดวันที่วันพุธเนาะครับเนาะ งวดวันพุธที่สิบแปดนะครับ โอ้ สัตว์ปะครับ ครับสุดใจพารวยนะครับ ครับ บนล่างวิ่งลูด หกกับสองนะครับ หกกับสองเน้นที่สอง ครับ ห้าหกเจ็ด ครับเรียกนำมาจับคู่กัน ชัดเจนนะครับเนาะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ ครับ หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ ก็สุดใจพารวยเพิ่นเน้นให้ที่ ติดสองนี่แหละครับ ครับเน้นสามหางนี่เนาะครับเนาะ ครับ เอาชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับ วันพุธนะครับเนาะวันพุธที่สิบแปดตุลาคมสองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนาสุดใจพารวย ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับสอง วิ่งรูดบนล่างวิ่งรูดหกกับสองเน้นที่สองนะครับเนาะ ครับส่วนเลขเพิ่นเอามาจับคู่กับห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ครับจับคู่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้นที่ห้าสองหกสองเจ็ดสองนะครับเนาะ ครับเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มกะ ขอเน้นย้ำไว้เด้อครับเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับพ่อแต้มก็ขออวยพรให้ขอให้เข้าเด้องวดนี้เนาะครับเนาะ ครับ ตามพ่อแต้มเบิ่งก็มีส้นกันอยู่หลายอาจารย์อยู่เด้อครับเด้อ ครับ แต่ว่าเอาไปโค้งสุดท้ายพุ่นละพ่อแต้มก็สิมาว่าสรุป ฟังอีกเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคน นะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม